สวัสดีครับอยู่กับผมมา ก็แบ็คไม่ได้เจอกันนานเลยนะไม่ได้เจอกันนานตั้งแต่ ปีที่แล้วนะหายไปนานมากนะ ตั้งแต่ปีตั้งตั้งแต่ห้าร้อยปีที่แล้วนะฮะ ไม่ได้เจอกันนานนะ ผมจะมา ผมมาทำอะไรเล่นๆครับซึ่งเนี่ยครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยผมมาวาด กากิคุงนะฮะกากิคุง อ่าว่าเล่นๆไปกูหน้าพระเอกของเรากากิคุง ยังไม่ได้วาดไกลมากครับ ตรงตรงเนี้ยครับถ้าว่าไม่สวยก็ขออภัยนะครับเพราะว่าผมระบายสีไม่สวยนะฮะแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยก็เป็นคนวาดรูปก็ไม่ค่อยเก่งมากนะฮะถึงจะวาดรูปมาสิบแห่ง ไม่มีใครกินเลยไม่ใช่อาหารเว้ยนะฮะนะฮะนี่นะฮะเป็นกากิคุงนะ ตรงนี้ก็มาว่า คุงกากิคุงนะฮะกากิคุง กากิ กากิคุงกูด้วยนะนะกูด้วยกูด้วยเมียงด้วยครับเมียงด้วย ถ้าไม่สวยยังไงฮะขออภัยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้ลงสีลูกกอกไม้เสื้อเลยครับลืม โอ้เครียด ก็ช่างนะฮะแต่ผมจะมาบอกเรื่องหนึ่งนะฮะซึ่ง คำมาฮะว่า ผมจะมาบอกนะฮะเกี่ยวกับ การ channel channel นะฮะ อาจจะไปตั้ง channel ใหม่นะฮะเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนะฮะเพราะว่ากอง เปิดเทอมเปิดเทอมวันที่สิบแปดนะฮะจะมีคอมใหม่นะฮะ จะมีจะมีคอมใหม่แล้วก็อาจจะได้อัดคลิปดีๆนะกันเขาบ้าง แล้วก็กากี้คุงผมจะว่านะผมจะว่าจริงอีกรอบหนึ่งนะฮะ ใครอยากให้วาดอะไรเนี่ยสามารถส่งลิงก์เมนมาได้ครับ นะวันนี้ผมก็แค่มาบอกแค่นี้ครับ สวัสดีครับขอบคุณครับที่มาดู บ๊ายบายแล้วขอบคุณสามไลค์นะฮะสุดยอดมากขอบคุณสามไลค์นะฮะ ขอบคุณสามไลค์จริงๆนะกองแรกมีแค่ไลค์เดียวก็มีสองไลค์สามไลค์อนาคตจะทำเรื่อยๆไหมกองนี้ก็ทำเรื่อยๆนะครับแต่กองนี้ หน่อยขามีปัญหาเข้าไม่ได้เครื่องก็เต็มก็ความจุเครื่องก็เต็มนะไปล้างเครื่องมาตั้งรอบนึงอะนะก็ เนี่ย ชูชูหน้ากากี้คุงไง อันเนี้ยฮะก็ผม ผมว่าให้คุณกับกากี้ นะเครื่องเราไปเจอกันเมื่อไหร่เนี่ย คือ อย่าลืมให้หูฟัง ยู เอส บี ผมด้วยฮะ <coughs> มันเกี่ยวอะไรบ๊ายบายฮะขอบคุณครับที่มาดูและ คุณกากี้ถ้าคุณมากู อย่าลืมเม้งนะครับ บายค่ะบ๊ายบาย